หากพูดถึงเกาะเล็กๆที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของแม่น้ำเจ้าพระยาในจังหวัดนนทบุรีเกาะเกร็ดคือหนึ่งในสถานที่ที่ไม่เคยถูกลืมเลือนที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นชุมชนเก่าแก่หากแต่ยังเป็นแหล่งรวมวัดวาอารามน้อยใหญ่ที่แฝงด้วยทั้งประวัติศาสตร์ศิลปกรรมรวมถึงตำนานลี้ลับ หนึ่งในร่องรอยโบราณสถานที่ยังคงหลงเหลืออยู่กลางชุมชนนั่นก็คือวัดร้างที่มีเพียงแค่เจดีย์โบราณและซากปรักหักพังกับเรื่องเล่าขานของความเจริญในยุคอดีต วัดที่ถูกทิ้งร้างไปนานแต่ก็มีเรื่องเล่าจากคนในพื้นที่ว่าบางครั้งได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ดังขึ้นในยามวิกาลทั้งๆที่วัดไม่มีพระจำพรรษาบางคนเล่าถึงเงาของใครบางคนที่เดินอยู่บริเวณซากอิฐเก่าราวกับว่าเงานั้นเหมือนเฝ้าอะไรบางอย่างที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ และบนเกาะแห่งนี้นะครับนอกจากจะได้พบทั้งวัดเก่าวัดร้างที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าจากตำนานและที่นี่ก็ยังมีวัดที่ขึ้นชื่อว่าอัญมณีแห่งเกาะเกร็ดเป็นวัดที่มีอุโบสถมหาอุดที่งดงามไม่เป็นสองรองใครในจังหวัดด้วยครับ วัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมโดดเด่นอ่อนช้อยและยังคงเอกลักษณ์ศิลปกรรมโบราณไว้อย่างสมบูรณ์และที่นี่ก็ยังมีเรือโบราณเก่าแก่และตำนานที่ผู้คนเชื่อว่าเป็นแหล่งสถิตของวิญญาณแม่ตะเคียนทองที่เต็มไปด้วยความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ไปพร้อมกัน และครั้งนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับวัดเก่าบนเกาะแห่งนี้ที่ซ้อนทับทั้งความเชื่อศิลปะและความลี้ลับที่รอการเปิดเผย กับวัดเก่าที่ไม่เคยเงียบของเกาะเกร็ดครับ และช่วงที่เรามานี้ก็อยู่ในช่วงฤดูฝนนะน้ำในแม่น้ำดูเหมือนจะเอ่อสูงขึ้นกว่าทุกครั้งและตอนนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะพาเราเข้าสู่วัดเก่าโบราณโดยเรือข้ามฟากที่รับส่งคนจากฝั่งไปยังเกาะและเขาก็เก็บค่าโดยสารเพียงแค่คนละ3 บาทเท่านั้น
คือวันนี้เราจะต้องดูวัดนะครับที่บนเกาะเนี่ยว่ามีวัดอะไรบ้างนะก็เลย น่าจะสะดวกที่สุดก็คือเราเช่า นะครับไม่ต้องปั่นขอบคุณครับแล้วก็มาคืนตรงนี้นะพี่นะ
ใช่ครับพักเท้าหลังวางได้สองที่นะครับ
โอเคถ้าเกิดเราไม่อยู่กับตัวรถก็ดึงกุญแจออก
ใช่ครับ
โอเคครับต้องบอกทุกคนนะว่าจริงๆแล้วเกาะเกร็ดเนี่ยเราก็มากันบ่อยเนาะแต่ว่าเราจะไปกันที่บริเวณโซนที่เขาเป็นชุมชนอ่ะที่จะมีร้านค้าร้านขายอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะของขายตรงนั้นนะซะส่วนมากนะครับฝั่งนี้นี่เราจะไม่ค่อยได้มาเลยหรือไม่ก็ถ้าใครอยากจะนะครับมาสัมผัสกับบรรยากาศรอบเกาะเกร็ดเนี่ยอาจจะต้อง เช่าจักรยานนะดีที่สุดนะครับแต่ที่นี่ก็จะมีรถนะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับนะให้ค่าบริการอยู่ซึ่งไม่แพงนะครับบนเกาะเนี่ยคือเราสามารถที่จะนอกจากจะมาดูวิถีชุมชนนะครับมาดูร้านค้ามาดูของสวยงามบนเกาะนะครับเราก็สามารถที่จะขับรถนะฮะปั่นจักรยานนะฮะชมบริเวณสวนนะครับ ชาวบ้านนะครับที่นี่นะจะมีสวนมี ความเป็นอยู่นะครับที่มีเสน่ห์มากๆนะและถัดนี้ก็จะมีวัดโบราณวัดเก่านะครับที่อยู่บริเวณรอบเกาะอีกหลายๆวัดด้วยกันเดี๋ยววันนี้เราก็มาทำความรู้จักกับวัดป่าเลไลยก์นะครับที่นี่คือเป็นวัดร้างนะทุกคนไม่มีพระสงฆ์นะครับไม่มีการประกอบพิธีกรรมใดๆนะครับเป็นวัดที่อยู่ติดริมน้ำเจ้าพระยานะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เดินสะดวกมากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในโบสถ์นะว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าตรงนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่เลยแหละ ด้านหน้าก็จะมีเจดีย์นะครับเจดีย์คู่กันฮะซ้ายขวา แต่ตรงกลางนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับปางป่าเลไลยก์นะครับแล้วก็มีช้างมีลิงที่คอยดูแลนะครับปฏิบัติ
ที่วัดร้างแห่งนี้นะครับไม่ทราบถึงประวัติที่แน่ชัดแต่ก็มีการสันนิษฐานกันว่าวัดน่าจะถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายราวพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 23 แล้วก็มีการบูรณะเรื่อยมาจนถึงยุครัตนโกสินทร์และวัดนี้ก็ยังเป็นศูนย์กลางความศรัทธาของชุมชนที่มีพระพุทธรูปปางป่าเลไลยก์ประดิษฐานอยู่และนั่นก็เป็นที่มาของชื่อวัดอีกด้วยนะ
นี่ก็มาดูที่บริเวณด้านข้างเนาะ ก็จะมีว่าซุ้มเสมานะครับซุ้มเสมาที่ มีความงดงามอยู่นะฮะสมบูรณ์ด้วย นะครับ แล้วก็โบสถ์เนี่ยอุโบสถนะครับจะเห็นว่ามีความแอ่นนะครับศิลปะ อยุธยาโดยแท้ ก็มีบานหน้าต่างนะครับฝั่งละ3บานที่มันเป็นลึกเข้าไปเลยนะ ดูดีอยู่เลยนะฮะทุกคน เป็นขั้นบันไดนะที่เดินขึ้นมายังเข้าสู่ตัวอุโบสถนะด้านในเนาะ นี่ฮะบรรยากาศโดยรอบประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ มีต้นไม้แบบขนาดใหญ่นะล้มนะฮะเหมือนกับว่าลำต้นเนี่ยไปพาดเข้ากับที่เป็นแท่นนะครับที่มีเป็นป้ายอธิบายรายละเอียดของประวัติวัดเนาะแล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่เขาเป็นพวกรากนะครับกิ่งรากต่างๆเนี่ยก็ มาถึงตรงองค์พระเจดีย์ด้วยนะ แต่ว่า มันเหมือนเป็นความคลาสสิกมากเลยทุกคนดูดิ นี่นะฮะ เหมือนเป็นซุ้มอุโมงค์เลยนะฮะที่อยู่ๆเราก็สามารถที่จะ เดินลอดตรงนี้ได้และที่สำคัญที่โคนต้นอ่ะมันมีผ้าแดงผูกอยู่นะครับ ที่นี่นะฮะก็ยังมีคำเตือนด้วยนะเวลามาเยือนสถานที่ที่เป็นโบราณสถานนะครับโดยเฉพาะสถานที่เป็น เรื่องราวที่มาจากอดีตเนาะนะครับบางอย่างก็สืบค้นได้บางอย่างก็เป็นเรื่องเล่าและเป็นตำนานที่พูดต่อๆกันมานะครับอย่างที่นี่นะฮะก็ไม่รู้ว่าสร้างขึ้นใครเป็นคนสร้างประวัติอาจจะมีมานานกว่านั้นแต่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้นะครับแต่ว่ามันมีข้อควรระมัดระวังในการมาเยือนสถานที่แบบนี้เนาะเขาบอกว่าให้มาด้วยความสำรวมนะครับไม่ได้มา ทำอะไรที่มันเป็นการ ลบหลู่สถานที่นะครับเนาะคนที่มาเนี่ยวัตถุประสงค์ก็มีมาท่องเที่ยวนะครับผ่านมาก็แวะมาเที่ยวนะครับหรือว่าชอบความเก่าของวัดวาอารามอยู่แล้วก็มาเที่ยวนะครับนะมีหลายปัจจัยมีหลายเหตุผลที่แต่ละคนเดินทางมาและบางคนก็เดินทางเข้ามากราบสักการะขอพรนะครับแล้วว่ากันว่าสถานที่นี้คือเป็นสถานที่ให้พรสำเร็จ ด้วยนะครับทุกคน นี่นะเป็นโบราณสถานนะเป็นวัดร้างแต่ว่าบรรยากาศไม่ได้น่ากลัวนะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ มีชุมชนนะครับเป็นที่พักอาศัยนะครับของผู้คนที่อยู่บนเกาะแห่งนี้นะเขาก็ใช้ชีวิตกันตามปกติเนาะสัญจรผ่านไปผ่านมาซึ่งก็จะเป็นเส้นทางแบบเล็กๆนะฮะที่จะในการไปตามจุดต่างๆนะครับ ไม่ได้น่ากลัว นะครับ กำแพงของเขตอุโบสถก็ ขนาดระดับเอวนะครับไม่ได้สูงมาก ประมาณนี้นะฮะทุกคน มีร่องรอยของ ที่เกิดจากธรรมชาติ นี่เป็นร่องรอยที่เกิดจากธรรมชาตินะ มันก็มีความรู้สึกว่ามันมี มันเป็นลายแบบเกิดขึ้นเองธรรมชาตินะมันก็ดูแบบ บางทีมันก็ดูเหมือนแบบเหมือนหลังเต่านะ อันนี้ผมเห็นเนี่ยแบบเนี้ย หลังเต่ามันจะมีความเป็นแบบชั้นๆๆๆแบบนี้แล้วอันนี้ก็เหมือนหลังเต่านะ แต่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะทุกคน เดี๋ยวดูตรงนี้เผื่อจะเห็นเลข มีเลขผุดขึ้นมาบ้างไหมฮะทุกคน <laughs> นะฮะ สวยดี แต่ตรงนั้นก็จะเป็นสถานที่ที่มีอะไรหลายๆอย่างอยู่นะตรงนั้นนะด้านข้าง เห็นแบบนี้แล้วนะครับนะที่นี่ก็มีตำนานมีเรื่องเล่านะสำหรับท่านที่เคยมานะครับแล้วก็เคยมาสักการะนะครับมาเที่ยวเยี่ยมชมเนาะหลายท่านก็สัมผัสได้นะครับถึงความสงบแน่นอนอันดับแรกเลยคือความสงบ แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หลายท่านก็ มีประสบการณ์ว่าได้ยินเสียงนะครับเสียงสวดมนต์นะที่ดังออกมาจากด้านในอุโบสถหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นอุโบสถร้างไม่มีพิธีกรรมนะอย่าลืมนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ได้อย่างไรซึ่งตรงนี้บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นกันแบบ ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะฮะเป็นประสบการณ์ที่เฉพาะบุคคลจริงๆ บริเวณตรงนี้นะฮะอันนี้คืออยู่ด้านข้างของอุโบสถนะฮะก็จะเห็นว่ามีต้นไม้นะครับที่เขาล้มแล้วก็ลำต้นเนี่ยไปพาดกับตัวที่เป็นป้ายนะครับ ชี้แจงรายละเอียดของวัดของกรมศิลป์นะ ตรงนี้มีความรู้สึกว่าเนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะ ฮะ ก็มีความแปลกตาและสวยดีนะครับทุกคนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นตรงนี้ด้านข้างก็คือนี่ก็เป็นศาลนะครับที่ มีองค์ประกอบอะไรที่แบบเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ต้นนี้ด้วยหนึ่งต้น อันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรวะ ตอนแรกมองไกลๆนึกว่าต้นมะม่วงนะ หรือว่า ไม่รู้ว่าไม่น่าจะใช่มะม่วงเนาะนะครับแต่ว่าเขาเอาพวกผ้าพวกอะไรเนี่ยก็มานะครับพันเอาไว้บริเวณโคนต้นเนาะก็ นะครับมีอะไรให้รู้ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างนะครับ อยู่ในพื้นที่บริเวณตรงนี้เนาะ
และตำนานของที่นี่นะครับมักจะเกิดขึ้นในค่ำคืนของวันพระที่มักจะมีคนได้ยินเสียงบทสวดที่ลอยออกมาจากด้านในโบสถ์เก่าแต่เมื่อเข้าไปใกล้เสียงนั้นก็หายไปและที่เจดีย์คู่หน้าโบสถ์นะครับชาวบ้านก็มีความเชื่อกันอีกว่าเจดีย์คู่นี้คือหลักยันที่จะคอยป้องกันสิ่งอัปมงคลไม่ให้เข้ามาสู่ตัวเกาะครับ และเราก็ไปกันต่อครับ คือต้องบอกว่าอีกวัดที่เราจะไปนั้นนะ อยู่ไม่ไกลกันเลยครับ และก็ยังเป็นวัดที่มีพระจำพรรษา มีการประกอบบุญกุศลอยู่เป็นประจำ
ขอเชิญไหว้พระสักการะชมโบสถ์มหาอุดสมัยกรุงศรีอยุธยา เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ครอบครัวทุกท่านเทิน วัดฉิมพลีสุทธาวาสตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ป่ะเดี๋ยวเราไปดูโบสถ์มหาอุดกัน นี่ก็คือจุดแรกที่เราถ้านั่งเรือมาก็จะมาเจอนะครับ จุดที่มาไหว้พระนะครับ จุดร่วมบุญ และนี่ก็คือประตูทางเข้าโบสถ์มหาอุด
เดิมวัดแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าวัดป่าฝ้ายมาก่อนครับ ซึ่งพื้นที่สมัยก่อนคาดว่าอาจจะเคยปลูกฝ้ายกันมาก่อน และก็เป็นวัดเก่าเช่นเดียวกับวัดป่าเลไลที่มีสิ่งปลูกสร้างสวยงามกว่าวัดอื่นๆบนเกาะอีกด้วยครับ และคนมอญก็มักจะเรียกวัดนี้กันว่าวัดเพียโต้ครับ วัดฉิมพลีสุทธาวาสนี้นะครับแม้จะไม่ใช่วัดใหญ่โตอลังการใดๆ แต่ที่นี่ก็มีบางสิ่งที่โดดเด่นกว่าวัดทั่วไปในจังหวัด ซึ่งนั่นก็คือโบสถ์มหาอุดหลังที่ทุกคนกำลังเห็นตรงนี้ครับ โบสถ์หลังนี้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นโบสถ์ที่งามที่สุด สวยที่สุดของจังหวัด เป็นศาสนสถานที่เต็มไปด้วยศิลปะโบราณที่หาดูได้ยากในยุคปัจจุบันนี้แล้วนะครับ
บอกไว้ว่าอุโบสถที่วัดนี้นะครับ สวยที่สุดนะครับในจังหวัดนนทบุรี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าลักษณะความงดงามที่ว่าสวยที่สุดนั้นเป็นเยี่ยงไร แต่ผมว่าสวยจริงๆนะครับ เราก็ดูแบบไกลๆนะฮะตอนนี้ก็คือเข้ามาใกล้แล้ว ตรงนี้ก็มีเป็นตุ๊กตายักษ์นะครับ แบบจีนเนาะ ซ้ายและขวาเลย นะ นี่คือโบสถ์ที่สวยที่สุด สุดยอดนะครับ สถาปัตยกรรมศิลปกรรมนะฮะมีความงดงาม อย่างที่สุดเลย ที่ผมกำลังพาทุกคนนะมาชมนะฮะอุโบสถที่สวยที่สุด นะครับ มีความอ่อนช้อยมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ มาถึงยุคปัจจุบัน แล้วก็ดูแล้วว่ามีสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่คือด้านหลัง อุโบสถ ว้าว
โบสถ์มหาอุดโบราณหลังนี้นะครับมีหน้าบันจำหลักภาพเทพทรงราชรถครับที่ล้อมด้วยมวลดอกไม้ที่หลากหลาย มีซุ้มหน้าต่างแบบหน้านาง ที่ชวนให้ผู้มาเยือนนะครับเหมือนได้ย้อนกลับไปในสมัยเก่าอย่างแท้จริงเลยล่ะ
พระปรางก็นะครับมีความเก่าแก่ แล้วก็ดูลักษณะว่าเหมือนจะไม่ได้ตั้งแบบตรงๆนะจะมีความเอียงแล้วก็เขาก็จะยึดนะครับมีเสาคานเหล็กเนี่ยยึดเอาไว้นะครับเพื่อที่จะพยุงไว้ให้ตั้งได้ นะครับไม่ให้มันล้ม สวยนะเก่าเนี่ยตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้บริเวณนี้นะครับเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง อันนี้น่าจะเป็น อะไรสักอย่างหงส์นะครับหงส์ทอง ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นศาลนะครับ ศาลที่ไม่มีอะไรอยู่นะครับซึ่งก็จะเป็น ศาลว่างๆ เนาะไม่มีอะไรนะครับทุกคน อาจจะเคยมีนะแต่ก็น่าจะ หลบด้านข้าง เอาไว้หลบๆนะฮะ แต่ที่สำคัญตรงนี้นะครับ มีหอพุทธอันนี้คือหอพุทธสิหิงค์นะครับด้านในก็จะมีพระพุทธสิหิงค์อยู่ ไปดูใกล้ๆ ไปดูใกล้ๆนะครับทุกคน
และวันนี้นะครับนอกจากจะมีโบสถ์มหาอุดที่ขึ้นชื่อว่างดงามแล้วนะครับก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาวัดกันอย่างไม่ขาดสายซึ่งนั่นก็คือเรือไม้โบราณลำใหญ่ที่มีแม่ตะเคียนทองประทับอยู่ครับคนเก่าแก่ในพื้นที่ได้เล่ากันว่าคนที่ไปกราบขอพรมักจะสัมผัสถึงแม่ตะเคียนได้ และบางคนก็เห็นเงาแม่ตะเคียนที่ยืนเคียงข้างใกล้ๆเรือลำนี้ครับเลยทำให้มีคนที่ไม่เคยเชื่อนะครับกลับต้องยำเกรงขึ้นมาทันที
คือได้รอบเกาะเลยนะ บรรยากาศก็เมื่อกี้เหมือนฝนจะตกก็ตกมาแล้วนะครับตอนนี้คือหยุดละ บรรยากาศได้ดูดีสดชื่นนะครับเขาบอกว่าฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมออากาศดีมาก อันนี้ตามร่องสวนนะฮะทุกคนเขาจะปลูกกล้วยปลูกมะม่วงโดยเฉพาะทุเรียนนะครับทุเรียนเมืองนนท์ นี่ร่องสวนนะทุกคน
และทั้งหมดนี้นะครับคือวัดเก่าแก่ที่น้อยคนจะไปถึงบนเกาะเกร็ดเป็นวัดที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ซากปูนให้ศึกษาแต่กลับเป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศและเรื่องเล่าลี้ลับที่ยังคงมีชีวิตอยู่แม้กาลเวลาจะผ่านไปกว่า100 ปีและถ้าคุณมีโอกาสได้เดินทางไปนะครับอย่าลืมไปยืนเงียบๆลองฟังเสียงบทสวดที่ลอยมากับสายลมในวัดเก่าบนเกาะแห่งนี้นะครับ